สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันนี้ก็เป็นวันหวยออกแห่งชาติ เมื่อเช้าตื่นมาประมาณตีห้าก็ ดูข่าวเรื่อง ประเทศกรีซนะครับกำลังจะผิดนัดการชำระหนี้ให้กับ สหภาพยุโรป ที่กู้มานะครับ ก็เลยเอ๊ะได้ไอเดียละก็มาดูกันว่าการล่มสลายทางเศรษฐกิจของประเทศกรีซนี้เป็นยังไงนะฮะ ดวงที่เห็นอยู่ในนี้ก็แปลเป็น ดวงของประเทศกรีซเมื่อเปลี่ยนแปลงระบบการปกครอง ประเทศกรีซเริ่มล้มละลายเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ภาพนี้เป็นภาพจานหมุน เก้าสิบ องศานะครับ เป็นภาพเราก็จะเห็นปัญหาเลยว่า เสากำเนิดคุมกับเนปจูน โค้งนะครับ เสากำเนิดนี้มากับ ค่อนข้างที่จะมากับพุธด้วยนะครับก็เป็นข่าวร้ายนะครับก็หมายถึงความเจ็บป่วยโครงสร้างที่สำคัญอย่างหนึ่งเวลาที่เราจะเช็คเรื่องของ ดวงบุคคลที่จะเจ็บป่วยเป็นอะไรหรือเปล่านะครับทางสุขภาพ โครงสร้างนี้มีพุธร่วมด้วยก็แสดง ถึงความเด่นชัดสำคัญในการ หยุดชะงักการเคลื่อนไหวต่างๆมาดูที่พฤหัสนะครับกลุ่มกับโพไซดอนก็แสดงว่าบ่งชี้ว่าเป็นเรื่องของการเงินเศรษฐกิจราหูมฤตยูเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับที่สำคัญที่บอกว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันไม่คาดฝันนะครับ และเป็นเรื่องที่ใหญ่ ไม่ใช่เรื่องเล็กเลยก็คือแอดเมตอด กับโครโนสตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นคนก็เหมือนกับถูกทุบหัวเลยนะครับ หัวแบะเลยนะครับเหมือนกับการประสบอุบัติเหตุตรงนี้ก็ รถทับหัวเลยนะครับ อีกโครงสร้างหนึ่งก็คืออังคารมฤตยูนะครับนี่ครับถ้าเป็นดวงคนก็คือเท่ากับตายเลยนะครับถูกฆาตกรรมเชือดนะครับ นี่เรามาเทียบดูกับดวงของประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งเราก็ประสบ วิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจที่เรียกว่าต้มยำกุ้งด้วย พยายามหา วันที่ของเหตุการณ์ ที่เกิดวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งนะครับ ก็ เจอจากเหตุการณ์รัฐบาลพลเอก ชวลิตยงใจยุทธประกาศลอยตัวค่าเงินบาทนะครับ ก็จากเดิม ยี่สิบห้า บาทกว่าๆก็ขยับเป็น ยี่สิบแปด บาทและอ่อนตัวลงตามลำดับไปการลอยตัวค่าเงินซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนว่า เศรษฐกิจเที่ยงนะ มาดูที่จาน ยี่สิบสอง องศาครึ่งนะ จะเห็นว่าพฤหัส โค้งกลุ่มกับเนปจูน กำเนิด พฤหัสมฤตยูนะครับชุดนี้มาพร้อมๆกัน ไล่มานะครับ จริงๆก็กวาดผ่านตั้งแต่ เมษลัคนามฤตยูนะครับ ในช่วงระยะ หนึ่งปีนั้นนะครับได้กวาดผ่าน หน้าของเนปจูนไปนะครับตามด้วยพฤหัสนะครับ ในมุมมองณจุดนั้นก็คือ มฤตยูพฤหัส เท่ากับ เนปจูนนี่ครับ เรากลับไปที่จานเก้าสิบนะครับเราลองตั้งที่ พฤหัสซึ่งเป็นตัวแม่ของเรื่องของโชคลาภนะครับโดยตรง ตั้งแกนไปที่พฤหัสกำเนิดจะเห็นว่าที่แกนรองนะครับทำมุมถึง ฮาเดส วอลคาโนสความเสียหายย่อยยับ ต่อเศรษฐกิจอย่างรุนแรงนะครับตั้งแกนมาที่พฤหัส โค้งก็จะเห็นว่าทำมุมไปที่เนปจูนกำเนิดนะก็คือชุดเดียวกับที่เราดูในจาน ยี่สิบสอง องศาครึ่งเมื่อสักครู่ ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับถ้าจะยืดยาว ขอบคุณครับ